ในเที่ยวที่ 8 นี้ มาซับมีชัยหมายเลข 7ข้อกตักบัวรา และมาหมายเลข 9 อิสรานนท์ ข้อกระจรเพชร จะใช้ผู้จับปล่อยม้า2คน เนื่องจากเป็นม้าใหม่ในนิสัยเข้าซองยาก และกรรมการปล่อยม้าในเที่ยวที่ 8 ได้แก่พันโทชินสง่าชาติ การแข่งม้าในเที่ยวที่ 7 ถูกต้องแล้ว การแข่งม้าในเที่ยวที่ 7 ถูกต้องแล้ว
ครับเริ่มแบ่งในเที่ยวที่ 7ม้าชนะหมายเลข 7 70 บาท
เบอร์ 5 มั่นคงเบอร์ 6 อะไรครับ
ม้ารองหมายเลข7 15 บาท ม้ารองหมายเลข8
เบอร์ 7 ซับมีชัยใคร
27 บาท ม้ารองหมายเลข1
เบอร์ 9 อิสรานนท์แสงรุ้ง
15 บาทครับ ครับเริ่มแบ่ง2 ตัวสลับนะครับ
โซรองบอยสุริยะชัย
ม้าหมายเลข7และหมายเลข8 นะครับ
แจ็คพอตบุญชนะ
จ่าย
อายซีนธนกิจ
330 บาทครับแบบควบสลับนะครับจ่าย
รักธงชัยรุ่งอรุณ
330บาท ครับพระแบบควบ ตรง3ตำแหน่ง ม้าหมายเลข
ไซมิดแคทพร้อมรบ
7หมายเลข8
เก่งเกินร้อย
หมายเลข 1จ่าย
รัฐกิจ
2,536 บาท ครับแบบควบ3ตัวตรงนะครับม้าหมายเลข7
และพลังชัย สกาเลต
หมายเลข8หมายเลข1จ่าย 2,536 บาทครับผลการแข่งขันที่ 7กิติ